เนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ อายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาซึ่งตามที่รัฐบาลได้ขอความร่วมมือในหน่วยงานราชการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนั้น ผมขอสั่งการในในครม.นะครับให้ทุกหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจแต่งกายด้วยสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ในทุกๆวันจันทร์ หรือในโอกาสที่เหมาะสม ซึ่งสามารถใช้การแต่งกายแทนแบบฟอร์มได้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมทั้งประดับธงตราสัญลักษณ์หน้าหน่วยงานอีกด้วย อีกทั้งยังขอความร่วมมือไปยังประชาชนภาคเอกชนและองค์กรต่างๆรวมทั้งรัฐสภาและหน่วยงานความมั่นคงในการรณรงค์ให้ใส่เสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์โดยพร้อมเพรียงกัน นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองเมื่อ เอ่อ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ทราบถึงปัญหาของค่าใช้จ่าย ค่าไฟฟ้าที่พี่น้องเกษตรกรมีต้องการมีการปั๊มน้ำขึ้นมานะครับก็ เอาว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกเกิดขึ้นในทุกๆเขต นโยบายของกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งจะทำเรื่องของการทำเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับในการเสริมฉลองพระเกียรติในการครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานเองก็มีดำริว่าจะทำตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังติดปัญหาอยู่หลายอย่างก็จะมีการนัดประชุมกัน ในหลายหน่วยงานหลายๆกระทรวงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ทำให้ทำให้ราษฎรสามารถมีน้ำใช้อย่างเพียงพอโดยมีค่าไฟที่เหมาะสมนะครับผ่านการกระทำการติดตั้งโซล่าแต่ระหว่างนี้ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ต้องหาทางแก้ไขหรือช่วยช่วยลดค่าใช้จ่ายของค่าไฟ ไปพร้อมๆกันนะครับคู่ขนานกันไป ข่าวดีอันหนึ่งก็คือกำหนดให้วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน ปีนี้ เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับรวมเป็นห้าวันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็ให้เวลาประมาณสองเดือนกว่าที่จะมีการแพลนล่วงหน้านะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศให้มีการท่องเที่ยวได้นะครับแล้วก็มีการสั่งการเพิ่มเข้าไปในคณะรัฐมนตรีว่าให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยทำการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เมืองรองให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยยังไงเสียเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ หรือพัทยาหัวหินเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีได้รับการนิยมสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมืองเหล่านี้ก็ได้รับผลประโยชน์สูงจากการที่มีการ เพิ่มวันเพิ่มวันอยู่ไปอีกหนึ่งวันเป็นห้าวันเนี่ยก็อยากจะให้กระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยรีบไปค้นหามาว่ามีเมืองรองไหนดีๆที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบในการที่จะไปทำงานต่อไปนะครับ มติครม.วันนี้ก็ มีการพิจารณารับหลักการร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมือง แต่ มีข้อสังเกตจากครม.ให้เปลี่ยนคำว่าชนเผ่า เป็นชาติพันธุ์แทนให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบ ครับ ขอบคุณครับ